สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะ ตอนนี้คัตตี้ก็อยู่ที่เอดินเบิร์กประเทศสกอตแลนด์นะคะ ก็มาเที่ยว London ได้หลายวันแล้วล่ะค่ะ ก็เริ่มมีคนคิดถึงกันแล้วนะคะ ถ้าคิดถึงเนี่ย และคัตตี้ไม่ได้มาอัด Socialcam เนี่ย ก็ให้ไปดูรูปใน Instagram คัตตี้ได้นะคะ ลงรูปไว้เยอะมากๆๆๆเลยนะคะ แล้วก็แอบมีเรื่องเศร้าอยู่เรื่องนึงค่ะ คือเผลอไปกดเปลี่ยน Facebook เป็นเพจนะคะ แล้วรูปหายไปหมดเลย เพื่อนๆอะไรก็หายไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เล่นไปก็ไม่ค่อยมีคนมาไลค์ไม่ค่อยมีคนมาคอมเมนต์คุยเลยคือเหงามากๆไงก็เดี๋ยวฝากไปไลค์เพจ Facebook ให้แคตตี้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้จะมาตอบคำถามที่แบบว่าน้องๆอยากจะให้แนะนำการไปเที่ยวโดยการไปแบบ ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งทัวร์นะคะพี่แคตตี้ไปยังไงนะคะ เดี๋ยวขอทานgluta lush ไปด้วยนะคะ เพราะว่ามานี่พกแผงใหม่มาทานเลยต้องทานทุกวันนะคะ เพราะว่าแดดแรงมากจะบอกให้ London หนาวมากแต่แดดก็แรงสุดๆนะคะ ก็ วิธีไปเที่ยวด้วยตัวเองง่ายมากๆนะคะ แล้วก็กำหนดวันที่เราว่างก่อนเสร็จแล้วเราก็โทรไปจองตั๋วเครื่องบินค่ะ ถ้ามาที่ London ก็จะมี2แบบเป็นแบบ transit หรือว่า direct นะคะ ถ้าเป็นคาตี้จะชอบแบบ transit มากกว่าเพราะมันสามารถให้แบบเราเดินลงไปพักยืดเส้นยืดสายอะไรอย่างนี้ได้นะคะ จะไม่ค่อยชอบแบบ direct เพราะแบบไม่ค่อยชอบอยู่กับที่ในเวลานานๆนะคะ อ่าฮะแล้วก็ เสร็จแล้วก็จองโรงแรมนะคะ ซึ่งก็ดูได้ในเว็บพวก Agoda หรือว่าเว็บ Booking ต่างๆนะคะ และถ้าอยากรู้ว่าโรงแรมไหนดีไม่ดีเนี่ย แต่ละอันจะมีรีวิวให้อ่าน ก็จะมีคนไทยอะไรเงี้ยมาเขียนคอมเมนต์ไว้เลยว่าอันนี้ดียังไง อันนี้ไม่ดียังไงให้กี่คะแนนอะไรนะคะ ส่วนคตี้เนี่ยจะ concern มากที่สุดอันดับหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง location นะคะ แล้วก็รองมาจะเป็นพวกขนาดห้อง decoration ก็ลองดูว่าใคร concern เรื่องอะไร พอจองโรงแรมเสร็จนะคะ เราก็ plan วันนะคะติ๊กก็จะไปถามเพื่อนของติ๊กคนไหนที่แบบว่าเคยมาเที่ยวแล้วก็ถามว่าอันไหนที่ต้องแบบไปเลยร้านอาหารไหนที่ต้องไปกินก็จะเขียนใส่โน้ตใน iPhone ไว้ว่าวันที่1 day 1เราจะไปที่นี่นะไปที่นี่ไปช้อปปิ้งอันนี้ ตอนเย็นเราจะไปกินอะไรคือเพราะว่าบางร้านอาหารที่ดังๆเนี่ยมันต้องโทรจองไว้ก่อนใช่ไหมคะเสร็จแล้วคติก็จะพอเรามาถึงเนี่ยพอเราทำอะไรไปคติก็จะ ใส่สัญลักษณ์เช็คไว้ว่าวันนี้เราทำแล้วอะไรอย่างนี้ ส่วนร้านอาหารที่แบบว่าคตี้เนี่ยเป็นคนชอบทานมากๆนะคะ ก็ ถามมาหมดเลยว่าไหนน่าไปก็เก็บมาเกือบหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น Four Seasons ที่นี่อร่อยกว่าที่ไทยมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ตรงแถวพวกย่านไชน่าทาวน์แล้วก็ อะไรนะ Burger and Lobster ก็อร่อยมากๆนะคะ แล้วก็ Duck and Waffle เนี่ยยังไม่ไปเดี๋ยวจะไปนะคะ แล้วก็ที่สกอตแลนด์ก็ไปร้าน มันจะเป็นเหมือนแบบข้างทะเลสาบเลย แล้วก็ขายพวก lobster พวกแบบหอยอะไรเงี้ยสดมากๆ อันนี้ก็ร้านนี้ก็ไม่แพงด้วยนะเนี่ยเศร้ามากๆค่ะ เพราะว่าค่าเงิน 56 ถ้ารูดบัตรเครดิต 56 ซึ่งปลายปีก่อนเนี่ยแค่ 48 เองนะคะ ก็ราคาจะเท่าๆกับที่ฮ่องกงเลย ส่วนเครื่องสำอางก็ประเทศไทยตอนนี้ก็แบบมีเหมือนเขาหมดแล้วก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรค่ะส่วนมากจะเป็นแบบเน้นเที่ยวดูนั่นดูนี่มากกว่านะคะ ส่วนที่ประเทศสกอตแลนด์จะบอกบรรยากาศดีมาก ไปเดินวันนี้ก็ไปเดินที่สวนสาธารณะมานะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปปราสาทอะไรเงี้ยบรรยากาศดีเมืองน่ารักค่ะแบบสถาปัตยกรรมเป็นแบบดูคลาสสิกสุดๆเลยนะคะ คนก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็นั่งมาด้วยรถไฟนะคะ ก็ได้ชมบรรยากาศตลอดทางเลยค่ะ ก็เป็น happy trip เลยนะคะ อันนี้ก็มาด้วยตัวเองได้ง่ายๆนะคะ ส่วนถ้าใครมาอยากมาเองก็ให้ไปโหลดพวกแอปพลิเคชัน Google Map แล้วก็แอป Tube ของ London นะคะ อันนี้ก็จะทำให้การเดินทางของเราเนี่ยค่อนข้างสะดวกมากๆ คือเวลา search อะไรใน Google Map มันจะแบบให้กดได้เลยว่าจะแบบไปโดยการเดิน ก็จะบอกทางเดินหรือว่าแบบไปโดย bus ไปโดย Tube อะไรอย่างงี้นะคะ ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ก็หรือไม่ก็ลองซื้อหนังสือท่องเที่ยวมาดูแต่คตี้ซื้อมาแล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันจะแบบอ่านยากค่ะ ส่วนมากเราก็ถามเพื่อนแล้วก็ไป search ใน Google Map แล้วไปเอานี่นะคะ ก็ถ้าใครนี่แบบอยากจะไปคนนี้แล้วอยากจะรู้ไม่มีเพื่อนที่จะปรึกษาว่าเอ๊ะจะไปไหนบ้างดีที่แบบว่าต้องไปเลยก็ลองดูใน Instagram ของพี่แคตตี้ได้นะคะว่าพี่แคตตี้ไปไหนมาบ้างแล้วว่าอุ้ยอยากไปอันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ search ใน Google Map ไปได้เลยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ พกอันนี้มาด้วยกระเป๋าเครื่องสำอางสุดโปรดของอาร์ตี้มันน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ ช็อป babykiss นะคะ ตัวไหนก็ได้ครบ 3,000 บาท รับใบนี้ไปเลยฟรี คือจุได้เยอะมากๆจริงๆค่ะ แล้วแบบกันน้ำทุกอย่างไปทะเลเมืองนอกก็ดีนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปแล้ว เวลาอากาศหนาวที่นี่คือแบบผิวแห้งแตกมากแต่ทาเมจิกไว้นี่เอาอยู่จริงๆค่ะ ไม่ได้โฆษณาขายของนะ แต่อยากจะบอกต่อด้วยความหวังดี ส่วนคอนแทคเลนส์นะคะ รุ่น Sexy Me Katheryn X Kitty